ค่ะ สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้มาเจอคุณครูแพทอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาทบทวนค่าของเลขโดดนะคะ ในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย อ่ะ ไปดูกันเลย อ่ะ ตัวนี้เรามาดูกันก่อน ตัวนี้นะคะ เป็นจำนวน เห็นไหม เจ็ดศูนย์แปด อ่า เราจะอ่านว่า เจ็ดร้อยแปด นะคะ เจ็ดร้อยแปด ถ้าแยกใส่ตาราง ครูมีตารางให้ มีหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย เราดูที่หลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยก็คือตัวที่มันอยู่ข้างหลังสุดนะคะ เวลานับเลขหลักนะคะ เราต้องนับจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ อันนี้ เจ็ดร้อยแปด หลักหน่วยก็คือเลข เลขแปดนะคะ หลักสิบคือเลขศูนย์ และหลักร้อยคือเลขเจ็ด แบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปเมื่อกี้เราใส่ในตารางแล้ว ทีนี้ครูจะให้นักเรียนมาเขียนแบบนี้นะคะ หลักร้อย หลักร้อยคือตัวเลขอะไรคะ เลขเจ็ดนะคะ ครูเขียนใหม่ ครูเขียนไม่สวยเลยอะเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดอยู่ในหลักร้อยต้องมีค่าเป็นเจ็ดร้อยนะคะนักเรียน เดี๋ยวเขียนก่อนนะคะ เจ็ดร้อย แบบนี้นะ ต่อไปหลักสิบ หลักสิบคือตัวเลขศูนย์มีค่า ตรงนี้ก็ใส่ศูนย์ไปเลยนะคะ และหลักหน่วย เลขแปด มีค่าเท่าไหร่คะ แปดอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับแปดนะคะ แบบนี้ แล้วถ้าเขียนในรูปแบบของการกระจาย เจ็ดร้อยแปด เนี่ย จะได้ยังไง ก่อนอื่นเลย เขียนหลักร้อย ก็คือ เจ็ดร้อย บวก กับหลักสิบคือ ศูนย์ ใส่ศูนย์ตัวเดียวก็ได้ หรือจะใส่สองตัวก็ได้นะคะ และสุดท้ายหลักหน่วยคือเลขแปด อย่างนี้นะ ทีนี้เรามาดูข้อนี้กัน เขาใส่ตารางมาให้เราแล้ว สี่ แปด สอง สี่ อยู่ในหลักร้อย แปด อยู่ในหลักสิบ และสอง อยู่ในหลักหน่วย อ่ะ มาใส่กันเลย เหมือนเมื่อกี้เลย หลักร้อยคือเลขสี่ มีค่าเป็นสี่ร้ อย ครูเขียนในคอมนะคะ ตัวเลขก็จะเบี้ยวๆหน่อยเนาะ อันนี้เลขแปดมีค่าเท่ากับ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ มีค่าเป็น แปด สิบ และสุดท้าย สองอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น สอง อ่ะหน้านี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าเวลาเขียนให้อยู่ในรูปแบบการกระจายก็คือนำแต่ละหลักเนี่ยนะคะมาบวกกันเนาะ ได้ไหมคะ ได้แล้วเราไปลองทำแบบฝึกพร้อมกัน ตัวนี้เคยเห็นแล้วในหนังสือเรียนเราจะเป็นแผ่นตารางหลัก ต่างๆเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ใน ตัวอย่างที่ครูให้มามีสีส้มและก็สีชมพูเนาะ หลักร้อย หลักร้อยก็คือแผ่นใหญ่ นักเรียนจำได้ไหม แผ่นใหญ่เลย แผ่นตารางแบบนี้ หลักสิบเป็นแท่งยาวๆ และหลักหน่วยก็จะเป็นแค่ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆช่องหนึ่ง แต่ในข้อนี้มีไหมคะ ข้อนี้มีหลักหน่วยไหม อ่ะ เราไม่เห็นหลักหน่วยนะ เราไม่เห็นหลักหน่วย เราใส่มันเป็นอะไรก่อน ศูนย์ไปก่อนเลยนะคะ หลักสิบมีกี่แท่ง หนึ่ง สอง สาม และ สี่ ใส่ตรงนี้ และหลักร้อยมีกี่แผ่น หนึ่ง สอง สาม และ สี่นะคะ เราก็จะได้เป็น สี่ร้อย สี่ สิบ แบบนี้นะคะ เอา สี่ร้อยสี่สิบ มาเขียนในช่อง สี่เหลี่ยมนี้ได้เลย อ่ะ เราก็แยกค่ะ สี่ในหลักร้อยมีค่าเป็น สี่ร้อย เห็นหน้าครูไหม ก็จะเห็นแค่หัวนะคะ ต่อไป สี่ในหลัก สิบ มีค่าเป็น มีค่าเป็นเท่าไหร่ เป็นสี่สิบนะคะ ไปสุดท้ายหลักหน่วยมีไหมคะ ในรูปไม่มีนะคะ ใส่ ศูนย์ค่ะ แล้วก็มีค่าเป็น ศูนย์ อย่างนี้ เรียบร้อย อ่ะ ไปดูข้อต่อไป ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย ตัวนี้นักเรียนสังเกตดูเมื่อกี้มีหลักร้อยและหลักสิบ ตอนนี้มีหลักร้อยและหลักหน่วย อ่ะ หลักสิบไม่มีทำยังไง ก่อนอื่นนับหลักหน่วยก่อนหลักหน่วยมีเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่และ ห้า หลักสิบไม่มีใส่ ศูนย์นะคะหลักร้อยได้เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและ แปด เอาตัวเลขมาเขียนใกล้ๆกันเลย ได้ เลขแปดเลขศูนย์และเลข ห้าอ่านว่า แปด ร้อย ห้านะคะแยกค่ะแปดอยู่ในหลักร้อยมีค่า แปดร้อย หลักสิบคือเลขศูนย์ใส่ศูนย์ค่ะ หลักหน่วยคือเลข ห้า ห้าอยู่ในหลักหน่วยก็ได้ ห้า วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวคาบหน้าเราจะเรียน ในอีกเรื่องหนึ่งเนาะแล้วเจอกันคาบหน้าค่ะสวัสดีค่ะ